เมื่อกี้น้องๆน้องๆได้มีคำถามหนึ่งคือน้องๆบอกว่าน้องถามถามว่าจะวางตัว ในรั้วมหาลัยอย่างไร ใช่ไหมครับ คือแน่นอนที่สุดแล้วเราเป็นนิสิตนักศึกษาเข้าไปอยู่ในรั้วมหาลัยนะครับทุกคนเนี่ยมักจะบอกว่าอะไรนะครับมักจะบอกว่าคือเราอยู่ในในรั้วมหาลัยเนี่ยเราเป็นปัญญาชนสิ่งแรกคือทุกคนเนี่ยเป้าหมายคืออยากเป็นคนดี ถูกไหมครับอยากเป็นคนดี ไม่ว่าเรามุสลิมเรานะครับก็อยากเป็นคนดีนะครับต่างศาสนิกผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาก็อยากเป็นคนดี นะครับแต่คำว่าคนดีเนี่ย นิยามของใคร นะครับสั้นๆเลยง่ายๆว่าคนดีผมเชื่อว่าทุกคนอยากเป็นคนดีทุกศาสนาสอนเป็นคนดีหมด แต่ถามว่าไอ้ความดีตรงนี้เนี่ย ใช้มาตรฐานอะไร ของเราแน่นอนที่สุดจะไม่ใช้มาตรฐานอื่นยกเว้นมาตรฐานที่ศาสนาอิสลามตั้งไว้ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือบัญญัติไว้ว่าเป็นคนดีแบบนี้เพราะฉะนั้น เรื่องของความเป็นคนดีโอเคแหละนะครับพูดถึงมันมันภาพรวมมันโอเคแต่อย่าไปหลงกลในเรื่องของว่ามาตรฐานความดีจาก สิ่งอื่น ยกเว้นสิ่งที่ศาสนากำหนดเพราะฉะนั้นมีหนังสือนี่ครับอาจารย์หมอโชว์เลยฮะ หนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำขออนุญาตนะฮะ
อะไรครับ
อ่านี่ครับ อ่าเล่มแรกซึ่งเราของทางมูลนิธิเนี่ยจะขอมอบให้ ทางโรงเรียนนะครับอย่างละเล่มทีนี้น้องๆที่สนใจนะครับที่อยากจะไปหยิบยืมอ่านนะครับหรือถ้าไม่ชอบอ่านก็สามารถ ขอหนังสือเล่มนี้แล้วก็ อะไรนะ คิว อาร์ code ใช่ไหม
เกี่ยวใช่ใช่
อ่า คิว อาร์ code ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมี เว็บและจะมีในเรื่องของช่องที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับนี่เป็นความรู้ล้วนๆเลยความรู้ทั้งความรู้ในเรื่องของความรู้คลาสสิกคือความรู้ศาสนาและความรู้ที่จะมาตอบในเรื่องปัญหาร่วมสมัยนะครับ หนังสือเล่มนี้ที่อยากจะให้แนะนำก็คือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือ ถ้าอ่านเล่มนี้จบนะครับคิดว่าน้องๆแยกแยะออกนะครับว่าความดีที่เราพูดถึงเนี่ยความดีของเรากับความดีของศาสนิกมันใช่หรือเปล่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่านะครับครับอีกเล่มหนึ่งนะครับแน่นอนที่สุดวันนี้ทางอาจารย์หมอนะครับให้ความรู้ในเรื่องของพระผู้สร้างซึ่งเราจะต้องรู้เป็นเรื่องแรกนะครับนี่ความรู้ตรงนี้มันจะทำให้เราเพิ่มพูนความเข้มแข็งของหลักศรัทธาอิหม่านของเราเพื่อที่เราจะมีวัคซีนในการที่จะเข้าไปสู่สังคมที่อาจจะไม่ใช่สังคมแบบนี้อาจจะเป็นสังคมที่จะไปเจออีกหลาย ๆ หลายๆเอ่อหลายๆอะไรนะหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมุสลิมด้วยกันเองหรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ปฏิเสธเจอแน่นอนไม่ได้เจอคำถามแปลกๆแน่นอนนะครับ พิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้า นะครับอันนี้เป็นเล่มบางๆนะครับเช่นเดียวกันด้านหลังมันจะมี คิว อาร์ code นะครับใครที่สนใจฟังสนใจอ่านนะครับก็ขอจากทางโรงเรียนนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ อ่ะ เราเรียนเรื่องความดีศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับมันต้องมีสองมุม ส่งเสริมความดีและห้ามปรามความชั่ว เรารู้ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องความดีแบบไหนในขณะเดียวกันเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของบาปนะครับหนังสือเล่มนี้จะบอกถึง ลักษณะของบาปต่างๆนะครับซึ่ง หนังสือเล่มนี้ก็จะตั้งชื่อว่าสามด่านนะครับง่ายๆด่านแรกเป็นด่านสุดๆเลยคือด่านที่ เป็นเรื่องของที่ปฏิเสธพระผู้สร้างนะครับคือบาปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตรงข้ามกับเตาฮีด นะครับก็คือชีริกและปฏิเสธในเรื่องของพระผู้สร้าง บาปด่านที่สองนะครับเป็นเรื่องของที่นะครับสวนทางกับ ท่านศาสดานะครับสวนทางกับสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับคือด่านสองนะครับที่สามก็คือสิ่งที่เป็นบาปที่เกิดจากที่เรานะครับฝ่าฝืนคำสั่งในบทบัญญัติหรือบาปใหญ่ทั่วไปนะครับถ้าศึกษาเล่มนี้เป็นเล่มบางๆเช่นเดียวกันนะครับมี คิว อาร์ Code นะครับให้น้องได้ศึกษาเชื่อว่าสามเล่มนี้อย่างน้อยที่สุดก็จะสามารถที่จะให้น้องได้มี ภูมิคุ้มกันและมีวัคซีนได้ในระดับหนึ่งครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ตรงก็ขออนุญาต โปรโมทแล้วก็เดี๋ยวจะขอมอบให้กับมาบอก
อ่ะ